ภาพยนตร์สิงห์เหนือเสือใต้นำทีมนักแสดงบวงสรวงสร้างปรากฏการณ์หนังแอคชั่นคอมเมดี้พร้อมเข้าฉายปลายปีนี้ เรียกได้ว่าจับมือกันสร้างปรากฏการณ์ความสนุกสุดมันให้กับภาพยนตร์แนวแอคชั่นในไทยกันค่ะ โดยฟิล์มเฟรมโปรดักชั่นได้ร่วมกับสโคปโปรดักชั่นและเพชรพันนาโปรดักชั่นบวงสรวงภาพยนตร์แอคชั่นคอมเมดี้สิงห์เหนือเสือใต้กำกับการแสดงโดยชัยวัฒน์ศรีตลาใสและธวัชชัยลัดลอยนำทีมโดยคุณภาคินมริวันกรรมการผู้จัดการบริษัทฟิล์มเฟรมโปรดักชั่นจำกัดยกทีมผู้กำกับพร้อมนักแสดงบวงสรวงภาพยนตร์สิงห์เหนือเสือใต้ โดยงานนี้ยังได้นักแสดงแอคชั่นหน้าใหม่อย่างรอนนี่เฟอร์กูสันและทัชกรมริวัน โดยสิงห์เหนือเสือใต้เป็นเรื่องราวของเมฆหนุ่มบ้านหนองสะดุ้งเหนือกับชัดหนุ่มบ้านหนองสะดุ้งใต้ที่รักใคร่กลมเกลียวกันค่ะแต่กลับมาเป็นอริกันแย่งชิงเอาชนะกันรวมถึงชิงหัวใจใบตองลูกสาวกำนันนกจนเกิดเหตุการณ์บานปลายเรื่องราวจะสนุกมันฮาแค่ไหนก็ต้องรอติดตามชมในโรงภาพยนตร์กันค่ะโดยภาพยนตร์สิงห์เหนือเสือใต้จะเข้าฉายประมาณปลายปีนี้เราไปฟังทางทีมผู้สร้างนักแสดงพูดถึงภาพยนตร์เรื่องนี้กันเลยค่ะ
ครับที่เราได้มาบวงสรวงเปิดกล้องภาพยนตร์เรื่องสิงห์เหนือเสือใต้นะครับชื่อภาษาอังกฤษว่า Thai Fighter เป็นหนังแอคชั่นตลกนะครับก็เรียกว่าครบรสนะฮะมีทั้งความสนุกสนาน ความบันเทิง ตลกและก็แอคชั่นที่สุดมันนะครับก็ การันตีว่าครบวงจรครับสำหรับหนังเรื่องนี้ครับ
ได้เลยครับสำหรับผมนะครับ เป็นแอคชั่นเท่ดุเดือดครับผมเรื่องนี้ตลกครับผมเหมือนเดิมครับผมยังคง character ความสนุกสนานไว้อยู่ครับก็สนุกครับเฮฮาครับตัวโจ๊กครับเหมือนเดิมครับปล่อยจอยนะครับพี่ๆ
รับบทเป็นตำรวจ ธงชาติครับก็น่าจะมาร่วมก๊วนกับน้องๆเนี่ยแหละครับผมอาจจะแบบมีบู๊มีอะไร กันบ้างครับ
ก็เรียกว่าแบบบู๊ก็บู๊เต็มที่ครับบู๊มันครับแล้วก็มีสีสันของความบันเทิงก็คือตลกแทรกเข้ามาใช่ครับ
ผมรับบทเป็นกำนันนกครับผมก็เป็นนักมวยตอนหนุ่มฮะพอตอนโตขึ้นมาอายุมากเนี่ยก็มาดูแลหมู่บ้านครับผมในเรื่องนี้นะแอคชั่นเนี่ยเราจะกระชับครับแล้วก็เป็นแอคชั่นแนวใหม่พัฒนาขึ้นมาแล้วก็เป็นแอคชั่นที่เราใช้บุคลากรระดับอินเตอร์นะฮะแอคชั่นนี่เรียนได้ฮะอารมณ์นี่เรียนได้แต่ตลกนี่เรียนไม่ได้ครับ ก็จะกระชับครับแล้วก็ค่ายนี้เขาเป็นค่ายที่ทำหนังแอคชั่นที่ดีอยู่แล้วครับนะฮะแล้วก็ใช้บุคลากรที่มีประสบการณ์ระดับฮอลลีวูดระดับเอเชียมาทำบทแอคชั่นในเรื่องนี้ครับ
เราก็ยากเหมือนกันปกติเป็นคนเรียบร้อยไงอย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะ
อ๋อเรื่องนี้ต้องหัดขี่มอเตอร์ไซค์ครับผม
เรื่องนี้ต้องหัดขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะ ถึงว่าจะเป็น comedy action แต่ว่าตัวน้ำฟ้ารับบทใบตองค่ะ ใบตองก็จะมีความห้าวแหละค่ะ แต่อาจจะไม่ได้บู๊เท่าหลาย ๆ คนค่ะ เรื่องบู๊นี่ต้องให้หนุ่มๆเขาเลยยังไงให้เป็นลูกสาวกำนันนกค่ะ
ผิวคนละสี
เป็นลูกสาวเขา
ลูกสาวพี่ต๊อกค่ะ ใช่ ก็ต้องเรียนรู้ comedy จากพี่ต๊อกค่ะ ตัวละครจะได้ดูน่ารักขึ้นค่ะ
พอดีรับบทเป็นแบบ character เป็นของตัวเองอยู่แล้วครับ แบบกวนๆครับ
อ่า
ก็เลยได้บทนี้มาครับ เล่นเป็นตัวเองทั้งหมดเลยครับ
เอา
ผมอ่านบทแล้วเอ้ยผมเอ้ยทำไมมันเหมือนเข้าเส้นจังเลยอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่าอ่านแล้ว
เซียน
มีฉากเตะตะกร้อด้วย
แล้วเขาเตะตะกร้ออาชีพด้วยครับ
ผมเตะ
เอาจริงป่ะ
ใช่ครับ
รับบทเป็นเกียวครับ
อีกนิดนึง
อ่า
มาโดนตีครับ แต่เป็นเรื่องแรกครับก็เลยแบบตื่นเต้นนิดนึง
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเวิร์กช็อปครับก็เตรียมเปิดกล้องแล้วครับก็ตอนนี้ก็ทั้งเวิร์กช็อปทั้ง นักแสดงก็ทำงานหนักหน่อย ทั้งเรื่องของ การแสดงซึ่งไม่ค่อยเป็นห่วงอยู่แล้ว ก็จะเป็นส่วนใหญ่เป็นเรื่อง acting เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับที่ต้องมาเสริมในตัวของบทมากกว่าอย่างเช่นน้องก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ก็ต้องมาฝึกฝนนิดนึงอย่างเงี้ยครับเรายังไม่ทิ้งลายของความเป็นแอคชั่นเข้าไปนิดนึงครับแต่ว่าเป็นความบันเทิงครับเรื่องนี้ มีกำหนดเปิดกล้องก็คืออาทิตย์นี้แหละครับ <laughs> ก็มี plan ว่าจะเข้าโรงวันที่ 25 ธันวาปีนี้ครับ ก็ส่งท้ายปีใหม่นะฮะจะได้เป็นความบันเทิงมากกว่าเป็นสีสันให้ผ่อนคลาย ช่วงข้ามปีใหม่นะครับประมาณนั้น แต่เราพยายามดึงแอคชั่นเก่าๆกลับมานะครับแล้วมาพัฒนาใหม่เพื่อดีไซน์ออกแบบใหม่นะฮะให้มันสนุกสนานมากขึ้นเหมาะกับตลาดสากลด้วยอย่างเงี้ยครับก็จะไม่ทิ้ง signature ไว้ แต่ถ้าความคาดหวังก็คาดหวังว่าคนดูจะดูและสนุกสนานครับเรื่องนี้อยากให้เป็นความบันเทิงครับนะฮะเพราะว่า มันสนุกตั้งแต่ต้นเรื่องจนท้ายเรื่องเลยนะครับทั้งมันทั้งตลกอะไรเงี้ยครับก็มีทั้งครบทุกรสมากกว่าครับ